สวัสดีค่ะ
นี่
พี่โทษนะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่
อ่า
ชื่อเล่นเนี่ย
อ๋อชื่อครูเจี๊ยบค่ะ
ครูเจี๊ยบครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นไงมาทำกิจกรรมประมาณไหนเนี่ย
อ๋อ ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าที่นี่ดีค่ะ
เย็บปักถักร้อย
ดีทั้งบรรยากาศทั้งอะไรสารพัดห้างเขาก็ดีค่ะ
ใช่ไหมคะ เราก็ได้มาใช้
อาหารการกินก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชอบครูสอนดีสามโต๊ะเลย
ก็เนี่ย 3โต๊ะเลยนะเดี๋ยว
ใช่
บรรยากาศ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามากันที่ BKK Learning Workshop นะคะ ส่งเสริมอาชีพฟรีศุกร์ถึงอาทิตย์ของโครงการกทม.สำนักงานเขตประเวศร่วมกับ Paradise Park นะคะเนี่ยก็จะมีประมาณ3โต๊ะ
อันนี้คือทำอะไร
แต่ละโต๊ะก็จะมีเหมือนอาจารย์ท่านละโต๊ะนะคะ เราจะมีทำกิจกรรมประมาณว่าแบบในอาจารย์โสภิดานะคะ
เดี๋ยวจะมาเยอะ เดี๋ยวมาอีกเยอะ
ก็จะช่วย <laughs> สอนทีมงานนะคะ สวเป็นหลัก ก็มีวัยรุ่นบ้าง
สวทั้งนั้น
เนี่ยวัยรุ่นก็มาช่วยร่วมโครงการกับเราเนี่ย
วัยรุ่นก็มา
เนี่ยครูเจี๊ยบเป็นไงชอบไหมเย็บปักถักร้อยมัน
ชอบมากเลยค่ะเพราะว่า
อาจารย์สอนดีมาก
อาจารย์สอนดีเอาใจใส่ทั้งทุกวิชาเลยเพราะว่ามาเรียนแล้วเราได้ประโยชน์อ่ะหนึ่งเอาไปแบ่งปัน นะเอาไปใช้ส่วนตัว
อืม
นะเอาไปใช้ส่วนตัวเช่นไอ้ที่เราทำเนี่ยเราก็ไปใช้
อืม
ดอกไม้ไปประดับกระเป๋าเอาไป
เนี่ยผลงานนะคะ
ใส่ของ
ผลงานจริงจากผู้ทำนี่ทีมงานน่ารักมากเลย ผู้ร่วม
โอ้นี่สวยเลยแหละ
ภารกิจกับเรา
ดอกสีชมพูด้วย
เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าไงใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ช่วยเสริมสร้างอาชีพ
แล้ว แล้วก็ได้
สำหรับผู้สูงวัย
การ
ต้องขอขอบคุณทางห้างเนอะ Paradise Park ที่ให้เรามาแบบมีพื้นที่
เออ อ้าวยังชมเชยอยู่เลยว่าที่ห้างเนี้ย ส่งเสริมดีแล้วก็ผู้บริหารเป็นพวกวัยรุ่นน่ะเขาทำงาน
มีวิสัยทัศน์เขาเลย
ใช่เขามีวิสัยทัศน์ดี
เชิญร่วมกับสำนักงานเขตประเวศ
กว้างไกล เนี่ยอยู่ไกลนะยังมาเลยอยู่ถึงสายไหมนะคะเนี่ยป้าอยู่สายไหมเนี่ยป้านั่งรถไฟฟ้ามา
โห บ้า โหสุดยอดก็ขอบคุณห้างนะที่มีวิสัยทัศน์
เออ ป้ามุ่งมาเลย
ได้ให้กิจกรรมดีๆกับพวกเราเนี่ยแล้วก็เรียน
เออป้านั่ง 2 ชั่วโมงเลยรถไฟฟ้าเนี่ย
เนี่ยเชิญสำนักงานเขตมาร่วมกับเราเนี่ยทำผลงานทุกวีคไม่เว้นวีคเนอะเพราะเราก็จะทำไปเรื่อยๆทำให้
ใช่ไม่เว้นวีคแล้วตอนนี้คนจะยิ่งแบบยิ่งเยอะเลยเพราะมัน
ด้วย
เริ่มมากันเยอะ
ใกล้ปิดแล้ว
ทุกคนเขาก็มาทานที่เสรีอะนะเสร็จแล้วก็เราเนี่ยเย็บปักเสร็จปักพักก็ไปซื้อข้าวที่เสรีมากิน
ใช่ ขายของได้ด้วยอะไรด้วย
แล้วที่นี่มีหลายอย่างนะมีทั้งหมอบุญชัยด้วยหมอบุญชัยหมอบุญชัยดีที่เกี่ยวกับเรื่องการ
อ๋อเหรอ เนี่ย
เกี่ยวกับไอ้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการทานอาหารที่มี
อ๋อ แนะนำ
แล้วเนี่ย
อาหารคลีน
อาหารคลีนอยู่นี่อยู่ชั้น 3
อ๋อ ชั้น3 ข้างๆเรา
ของอาจารย์บุญชัยอาจารย์บุญชัยนู่นชั้นนู้นทางนู้น
ที่ว่า เป็นคลินิกเหรอ
ซีคลินิกอาจารย์บุญชัย
โอเค
ทางซีกนู้น
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะส่งคอมเมนต์ไปทางผู้บริหารนะคะว่ามีโอกาสจะได้ต่อโครงการนี้เราอยากให้มีโครงการดีๆนี้ต่อไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทีมงานจะแบบเศร้า
รีบรีบ รีบรีบ ใช่เหลืออีก2 อาทิตย์เหลืออีก2 อาทิตย์เอง
แล้วเดี๋ยวฝีมือที่เราพัฒนากันมาเดี๋ยวมันจะติดขัด เนี่ยที่เย็บทุกวีคเนี่ย
กำลังเมามัน
วัยรุ่นก็เนี่ยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่เขาดูนงดูเน็ตเขาก็ไม่ดูแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ไหมไม่
เขานั่งทำเย็บปักถักร้อยเนี่ยนะ
ทิ้งงานบางอย่างมาเลยนะเนี่ยขนาดเรียน
วัยรุ่นทีมงาน โอ้โห
TikTok นะ
โอ้
ที่จริงก็ตอนเรียน TikTok ทุกอาทิตย์แหละ
เขาเรียน TikTok อยู่อ๋อ
ก็มาเรียนเสาร์อาทิตย์ไงแต่
อ่า
ไม่เรียนแล้วมาเลย
ไม่เรียนแล้วเย็บปักดีกว่า
ใช่
มันไม่ปวดตา
มาเรียน
TikTok มันปวดตาดูเน็ตเยอะ
เออ เออ
ไม่ไหว
TikTok มันได้เงินด้วยยังไม่เรียนเลย
ได้เรียนแล้วเนี่ยเอาไปขายใน
เออ
TikTok ได้ที่ทำเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ขายหรอกอันนี้แค่ทำเออ
ได้เสริมอาชีพเขาส่งโครงงานเสริมอาชีพ
ใช่ ขายได้คงดีใจตายชัก
ได้ขอบคุณมากค่ะทีมงานเดี๋ยวเราจะส่งคอมเมนต์ไปนะคะขอบคุณมากเนี่ยผลงานที่คุณครูเนี่ยโอ้โหน่ารักมากทำเนี่ยเราก็ประชาสัมพันธ์โครงการไปด้วยเลยเนอะเผื่อจะต่อแล้วก็มีคน
โอ้ นี่ถ่ายไปเลยเนี่ยไอชุดแดงก็สวย
มาเริ่ม มาร่วมโครงการกับเรา
นู่นทางนู้นอีกนู่นน่ะแมวอ่ะ
ทำจริง ทำจริงไม่เมคเนี่ยโอ้
ใช่ทุกคนตั้งใจตั้งตา
มาโทษนะมาอายุเท่าไหร่แล้วนะสัก70กว่าได้ไหม
80แล้ว
80แล้วมายังทำได้อยู่เลยเนี่ย
สวยด้วย
มาเลยเนี่ยโอ้โห
เนี่ยทำโบทำเสื้อ
เก่งมาก ขอบคุณมากค่ะ
เอาเสื้อมาโชว์ให้เขาดูก็ได้เนี่ย
ที่คาดผมก็
โอเค